เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนางฟังอยู่ใต้ต้นครับ นั่นครับ นางฟังอยู่ใต้ต้นเลย หอยนะครับเจ้าหลิ่วโฮก ช่วงบ่ายแก่ๆเวลาสี่โมงสิบนาทีครับ นกเสียงหน่อยหองครับคู่นุน ใส่เวลาบ่โดนครับ นะ สู้ให้เบิ่ง อ่านะครับเพิ่นอยู่นั่นเลยเพิ่นหอยอยู่นั่น โอเคครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับ อ่ะครับคลิปตอนหนึ่งกับขนเอาลงมาจากต้นแล้วครับนี่ครับ ลวกเต็มเต็มสองขาครับรอบนี้ นี่ครับโตตนเจ้าหลิ่วโฮกครับผมโดยภาคคือบัวสินนอน เฉลยแถมตีสิบหกครับเหมือนเสาสิบหาอยู่ป่ามัน รอบใบ ใบแก่ๆครับ ให้หน้าท่ามครับกำลังไถครับเสียหน้าปัง นางฟังอยู่ใต้ต้นชัดเจนครับนกเสียงหน่อยครับ เขาลมนิดหน่อย ครับผมฝากไว้นี่ครับ เจ้าหลิ่วโฮก ครับเพนียดบ่วงคู่ใจครับผม